สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกคน วันนี้พาแฟนเพจแฟนคลับมาเช็คราคางัวอยู่ที่ตลาดบ้านคำเตย ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธร บรรยากาศภายในตลาดครับ ตอนนี้ก็ ฝนเสาตกเนาะครับเนาะบ่เชอะบ่แฉะแล้วครับผมเริ่มแห้งแล้ว อาทิตย์หนึ่งแล้วครับผมฝนบ่ตก บรรยากาศภายในตลาดครับเบิ้งก้อนครับผม ไปไปสอบถามราคางัวเนาะครับเนาะ สิพาแฟนเพจแฟนคลับไปสอบถามราคางัวคือเก่านะครับ เอามาเบิ่งงัวสาวในห้อยเพิ่น ฝากมาให้เนาะครับเนาะ เป็นต้นฉบับแรก คลิปแรกเลยก็ที หาเบิ่งงัวสาวแม่นี่ครับผม นี่นะครับเนาะ สองหมื่นห้าพันครับแม่นี่สองหมื่นห้าพันงัวสาว เป็นว่าอยากได้กระทักมาโทรมานะครับเนาะงัวสาวนะครับเนาะ สาวของแท้ครับเนี่ย แข้งขาเขาเขาหัวบดดี สองหมื่นห้าพันเบอร์โทรก็ศูนย์หกหนึ่ง สี่สองแปดหกศูนย์สามแปดครับผมรับประกันหางขาทกขาถอนหางดอกนะครับเนาะ มาเบิ่งแม่ลูกกันครับ ในห้อยเพิ่นนั่งทับเชือกไว้อยู่ครับแม่ลูกไม่ได้แดแม่ลูกว่าในห้อย
แม่ลูกแม่ลูก
หลายเป็นได้ราคาเพิ่น
เก้าแปด
ในห้อยเพิ่นอยากได้บ่ถึงสามหมื่นนะครับเด้อ แม่ลูกคมเนี่ย ลูกแรกพร้อมครับ อยากได้สามแปดสิ สองหมื่นแปดพันนะครับในห้อยเพิ่นอยากได้นะครับเนาะ แม่ลูกลูกผู้แจกจ่ายลูกดีนะครับเด้อ แดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มครับ สองสองตัวนี้นะครับเด้อ ในห้อยเพิ่นอยากได้สองหมื่นแปดเลยครับ ขึ้นมาอยากได้ก็ทักมาโทรมาหาในห้อยเพิ่นเอา ต่อรองเอานะครับเนาะต่อได้คือเอา
ได้ได้
ครับผมเอาในห้อยฝากเบอร์ไว้น้ำนะครับ
ศูนย์เก้าแปดเจ็ดเก้าแปด
ศูนย์ ศูนย์เก้าแปดเจ็ดเก้าแปด
อ่า สองศูนย์หกเก้า
สองศูนย์หกเก้า อ่ะยังทักมาโทรมาหาในห้อยเพิ่นนะครับเด้อ งัวราคาแม่ลูก ลูกผู้ราคาบ่ถึงสามหมื่นครับผม ในห้อยเพิ่นว่าแถมต่อรองได้อีกดีครับ เอา ความสูงแม่เพิ่นหลายอยู่นะครับเด้อ ร้อยสี่สิบบวกขึ้นไปเพิ่นละครับร้อยสี่สิบบวก มีบวกนะครับเนาะ เพิ่นมาอยากได้ก็ยังทักมาโทรมาหาในห้อยเพิ่น นี่ครับแม่ลูกคมนี่ ได้การดีอยู่ เนาะ งัวเขาบี้เขาลุ้นอีกแม่นึงครับผมสาวสำน้อยกว่าครับ
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทเอามาจากตัวในห้อยมันนี่
มาหาร่วมกล้วยครับบ่ทันได้ขายจักตัวก็ขายหรอกกล้วยตัวนึงแต่ว่าเหลือหาสี่
อ๋อ เฮ้
หนึ่งปูนอยู่ท้ายรถอีแดงไงแล้วก็
อ๋อเดี๋ยวจะพาเบอร์
อีซ้ำง่อง
ครับผมอี
ม่านสี่เดือนแล้วก็อีเพิ่นจูงอยู่ตัวนึง
อีแดงไงนี่หลายเป็นไงครับอีแดงไง
อีแดงไงว่าอยากมองขายเลยสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสถานะได้ทับไว้หรือเปล่าเนาะ
เพิ่นสมแล้วครับแต่ว่าติดบ่ติดบ่ฮู้
อ๋อ
เพิ่นสมได้สองอาทิตย์มันบ่ทันผ่านหลอดเลยบ่
ครับครับครับ ช่วงนี้งัวมันจะทับแล้วเนาะครับเนาะ หัวล้มเริ่มที่ออกแล้วเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไกลๆเทื่อหนึ่งนะครับนะ
แยกลูก แม่นี่ก็แยกลูก
แม่นี่แยกลูกไป
หมื่นสามนี่
อันนี้หมื่นสาม
บ่ทันได้สมบ่ทันได้ครับ
ราคามาถึงสองหมื่นนะครับเนาะ สิทายทำอยู่นี่นะครับเนาะ
แม่ แม่นั่นอยู่หุ่นอันเทียมรถอันตรงเร่งขาวๆนี่ แม่นั่นม่านสี่เดือนอยากได้หมื่นแปดพันห้า
อยากได้หมื่นแปดพันห้า
พ่อมือปืนเอาไปไหนไปด้วยม่านสี่เดือนประกันม่าน
เอาเดี๋ยวสิพา เอา เดี๋ยวจะขอเบอร์โทรแล้วก็สิพาไปเบิ่งใกล้ๆอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ ในห้อยเพิ่นมีงัวหลายตัวครับผมจังทักมาโทรมาแอดไลน์เขาหากันส่งเบิ่ง ให้เบิ่งก็ได้เนาะครับเนาะเอาครับเบอร์มานะครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สี่เก้าเก้า
สี่เก้าเก้า
เก้าห้าเก้าศูนย์
เก้าห้าเก้าศูนย์เอาไปเบิ่งน้ำกันเลยครับไปเบิ่งใกล้ๆน้ำกันนะครับเนาะ
กัน แม่ลูกก็ เห็นบ่
นี่นะครับเนาะ
นมยังไข่ไก่อยู่ ซื้อเท่าไหร่นะงัว
เอา ไปเบิ่งทางคนครับบ้าน โอ้แม่นี่ไหมใหญ่ยาวครับ อันนี้นะครับนะ แม่ที่เพิ่นประกันท้องเนาะครับเนาะ แม่นี่นะครับ แม่นี่ไม่ห้อยคนประกันท้องให้นะครับเนาะ นี่ครับว่าแม่ใหญ่ๆงามๆแม่นี่นะครับเนาะ แดงๆเข้มๆนะครับเนาะ ความสูงก็ใกล้เคียงร้อยสี่สิบในเขตนี้นะครับเนาะแม่นี่ งัวหนาๆ นี่ครับ บรรทายเพิ่น โอ้ โอ้แสนหกเลย
หมื่นหกละ
<laughs> แม่ลูกคมนี่ครับผม เมื่อราคาแสนหกก็มีนะครับเนอะในห้อยคนประกาศขายอยู่แสนหกแสนหกก็สั่นครับ ของใครเนาะครับนี่แม่ลูกเนาะ
ของผมนี่แหละครับ
ของเจ้า
แม่น
อ๋อลายพันธุ์ไหนล่ะครับ
มันบ่แม่นลูกมันดอก
ว่า
เออมันงัวอยู่กันนี่ซื่อ
งัวอยู่น้ำกันในเรื่อง
บ่แม่นคนที่ตัวซื้อตัวขายได้ตัวตัวนั้นแม่มันท้องสองเดือนตัวตัวแม่
อ๋อเจ้านั่นท้องสองเดือนกว่า เช็คท้องมาแล้วบ่เนาะครับ
บ่เช็คก็รับรองว่ามั่นก็แล้วกันล่ะงัว
ประกันท้องให้เนาะครับเนาะ
โอ้ยรับรองว่ามั่นก็แล้วกัน
ตัวนั้นหลายปานใดล่ะ
สามหมื่นเจ็ดลุง
ตัวนั้นตัวรับประกันท้อง
สามหมื่นเจ็ด
รับประกันท้องสามหมื่นเจ็ด
เออ
สาวนี่ครับสาวนี่หลายปานใดเนาะ
สาวสามหมื่น
อยากได้สามหมื่น สามหมื่นเจ็ดหรือว่าอยากได้สามหมื่นก็พิจารณาเอาเด้อครับเด้อ แม่สามหมื่นเจ็ดนี่ เพิ่นรับประกันท้องให้ครับผม ถ้าสาวนี่ก็จังใดก็ยังไม่ทันสมนะครับเนาะ ราคาสามหมื่นอยากได้สามหมื่นท่านนายห้อยว่า มันมีมาสองตัวนี่ยกไปทั้งคู่ก็ได้เด้อครับเด้อ ในด้านต่อรองกับต่อรองได้คือเก่าเนาะครับเนาะ
เออก็ต่อเลยเนาะครับสาว
อ๋อครับผมเอาเบอร์มาเนี่ยครับ
ศูนย์แปดหนึ่งสองห้า
ศูนย์แปดหนึ่ง
สองห้าสี่หก
สองห้าสี่หก
เจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ด จังถักมาโทรมานะครับเด้อ แม่ใหญ่นี่ความสูงร้อยห้าสิบบวกขึ้นไปนะครับเด้อ แต่ว่าแม่สาวนี่ความสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบเจ็ดร้อยสามสิบแปดครับผม
ว่าหมื่น
สาวใหญ่เนาะครับเนาะกระดูกโครงสร้างใหญ่ดี
ไปห้างถึงๆนี่
เพิ่นว่าอยากได้ก็ทักมาโทรมาหาในห้อยเพิ่นนะครับเนาะเบอร์โทรก็ขอให้ละ มาเบิ่งราคาแสนกว่ากันครับเออ
เขาจะขาย คุณจะขายแล้วเดี๋ยว
อ๋อมาเบิ่งแม่ลูกกันครับ
แม่ลูกครับผมเปิดไว้แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งท่าน
เออ ก็ได้อีกเป็นเกลือ
<laughs> ต่อได้หลายพร้อมนะครับได้ในห้อยว่า ขึ้นมาจะได้งัวแม่ลูกลูกแม่เลี้ยงง่ายๆ
แม่ลูกลูกแม่ราคาบ่พอสองหมื่นหรอกครับ
เลี้ยงง่ายๆนะครับเนาะแนวนี่
เออ งัวไทยแท้
คือกันนี่ใส่นี่
หนึ่งหมื่นหกพัน
แต่ว่าโมเมนไทยหน่อยเลยนะครับเนาะไก่พันธุ์ขึ้นมาแน่ล่ะตัวแม่เพิ่น มาแน่ล่ะครับหลายเติบครับแม่ลูกลูกแม่เนาะครับเนาะ
ลูกแม่อนาคตเด้อลูก
ครับผม มื้อนี้มามาคมเดียวบ่ครับมื้อนี้
มาสามโคมขายหมดแล้วครับเหลืองัวไทยแท้โคมเดียวอยู่ครับ
เรื่องงัวไทยนี่เนาะครับเนาะคมเดียว เอาครับฝากเบอร์ไว้น้ำนะครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
แปดสามเก้า
แปดสามเก้า
หกสองเจ็ดหกครับผม
หกสองเจ็ดหก
หมื่นหกต่อรองได้
หมื่นหกต่อรองได้คือเก่าเอาสั่นในห้อยว่า
อ่า พร้อมส่ง
ครับผม ที่สำคัญ ที่สำคัญในห้อยเพิ่นส่งให้พร้อมนะครับเด้อ ให้ถักมาโทรมาหาในห้อยเพิ่นเอา
เขาขายให้หา
คุยเอาต่อรองเอานะครับเนาะ แม่ลูกลูกแม่
ว่าเขาบ่ขายนี่หรอ
ขายโดดเตะ
โอ้ยมาทางสิบ่จัก
เอาหนึ่งแม่หนึ่งลูกมันเอาแปดพันลดไป
อ๋อมาเบิ่งงัวสาวน้อยบ้านครับ มีแต่สาวน้อยนะครับเด้อสามตัวนะครับเนาะ สาวสำน้อย แม่เพิ่นแยกไปละ ยังจะลูกเพิ่นนะครับเนาะเป็นว่าแม่ลูกลูกแม่ ตัวลูกเพิ่นนะครับเนาะ หมื่นแปดครับเนี่ย หมื่นแปดพัน ตัวหนึ่งกับหมื่นแปดพันตัวละหมื่นแปดพันนะครับเนาะ นี่ครับสาวนี่ สามสาว สาวละสามหมื่นเออสาวละหมื่นแปด ลุกขึ้นเนาะขี่ข้านแท้ ต้นโตพอๆกันนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ ต้นโตพอๆกัน เชื่องเชื่องครับ ขึ้นมาอยากได้ก็ทักมาโทรมาเอานะครับเนาะ ที่ศูนย์ หกหนึ่งสี่สองแปดหกศูนย์สามแปดครับผม มองไปทั้งสามนี่ต่อรองได้คือเก่าได้ครับเนาะ
สดเนี่ย ถามว่ากูนี่น้ำได้หรอ
โอ้สายเหนือเลย
วันนี้ละละ ตัวนี้ตัวนี้หกพันตัวนี้
ใช่
ตัวนี้ครับตัวนี้ตัวละหกพัน
ตัวละหมื่นหก
แม่น ตัวละหมื่นหกสองตัว วันนั้นตัวละ วันนั้นตัวละห้าพัน
เอามาเสียงมันยังไก่กระดอก
นี่หมื่นหกนั่นหมื่นห้า
เอ้ ยแม่วันหัวแม่วันหัววันพวกกะเลียงเนาะ
พี่น้องกัน
สาวกะเลียงสาวกะเลียงไปใส่ละ
พี่น้องกัน
ไปใส่ไปใส่
โอ้ย
เสียงกับป่า
เขาเจ้าแรกคู่แล้วเอายากหลาย
เอ้ย
บ้าได้หิวมัน
เอาครับมาเบิ่งงัว กัด
ไปเอิ้นใส่ย่านใจอยู่มื้อเช้า
สองแม่นี่แม่ละหมื่นแปดได้ครับนะ แม่ละหมื่นแปดนะครับเนาะมาถึงสองหมื่นครับ
คนเฮ็ดงาน
กัด แล้วก็บามัน แล้วก็บดบดอีกแม่หนึ่งแม่บดบดนั่นหมื่นหกด้วยครับเนาะ หนึ่งหมื่นหกพันนะครับเนาะบดบดแม่นี่ งัวสาวทั้งสาม ตัวละหมื่นแปดตัวใหญ่ๆนี่ครับตัวละหมื่นแปด ตัวสาวบดบดนั่นตัวละ หมื่นหกนะครับเนาะ ขึ้นมาอยากได้ทั้งสามก็ทักมาโทรมานะครับเนาะ ที่เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่ง สี่สองแปดหกศูนย์สามแปดขึ้นมาอยากได้โทรมาครับผม มาเบิ่ง
ขายสามหมื่นห้าร้อย
มาเบิ่งดาวกระจายแม่หนึ่งครับผม
ว่าลูกแรก
แม่นี่เพิ่นเพิ่งแยกลูกไปเด้อครับเด้อ แยกลูกไปบ่ครับ นมเพิ่นยังขัดขัดบวมบวมอยู่ครับผม ราคาหลายปานใดบ่ครับนายห้อย
เดี๋ยวสามหมื่นห้าร้อย
อยากได้สามหมื่นห้าร้อย
สมัยนั้นเขาเจ้าซื้อเจ็ดหมื่นห้า
เบิดเท่านั้นนะครับ
ที่มันแพง
เออ
ครับผมเบิ่งเอาครับกี่ตัวกี่เท่างามดีนะครับเนาะ เพิ่งแยกลูกไปของแท้เลยครับนมยังบวมอยู่เนาะครับเนาะ อันนี้นี่ก็แยกลูกไปแน่นอนนะครับ นมขัดๆบวมๆแล้วเนี่ย
ร้อยห้าสิบหกสิบ
ความสูงนี่ร้อยหกสิบมีนะครับเด้อ
เมียร้อยหกสิบนี่ร้อยหกสิบนี่ เขาเจ้าวัด
มีบวกความเนาะครับเนาะร้อยหกสิบเนี่ยความสูงเพิ่นอยากได้งัวกระดูกโครงสร้างใหญ่ๆ
แม่น
ยาวๆสูงๆลูกแรกพร้อมกับแม่นี่นะครับเด้อมาพ่อพอดีนะครับเนาะอยู่ที่ตลาดคำเตยเนี่ยครับ
เออไปสมบัติเลย
เอาย้ำราคาอีกทีหนึ่งนะเนี่ยห้อย
สามหมื่นห้าร้อยครับ
สามหมื่นห้าร้อยเอาฝากเบอร์ไว้น้ำนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามแปดสอง
สามแปดสอง
ห้าศูนย์แปดห้า
ห้าศูนย์แปดห้าเอา ยังถักมาโทรมาหาในห้อยเพิ่นนะครับเด้อขึ้นมากอยากได้ก็ได้ งัวผิดหวังครับผมความใหญ่ความยาวความสูง บ่เป็นสองรองเท่าไรนะครับเนาะ ที่สำคัญกับเพิ่งได้ลูกแรกเนาะครับเนาะ ไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ในยาวไก่เลยครับใหญ่
เป็นมักได้งัวตัวนี้สมัยนั้นเพิ่นเจ็ดหมื่นกว่าเนาะ
ใหญ่ใหญ่ยาวยาวสูงสูงกระดูกโครงสร้างใหญ่ๆ
หน้าตาดี
จีเลือกจีเท่าก็
หน้าตาสวย
งามอีกต่างหากเนาะครับเนาะ คุณนะครับ
งัวยังก็แยกลูก
หัวพอดีเพียงปากพอดีนะครับเด้อหูเพิ่น
หูว่าน่าเกลียดดอก
ครับผม